สวัสดีค่ะ ช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้พามาชมไม้ประดับสีสวยค่ะ ไม้ประดับ กระถางนี้ชื่ออโกนิมาค่ะ ข้างๆพี่เสือใหญ่นะคะ มาตั้งไว้ตรงนี้ ใบเขาสวยมากค่ะ มีชมพูนะคะ สีชมพู สีเขียว ผสมกันในหนึ่งใบนะคะ เท่าที่ศึกษามาตามอินเทอร์เน็ตก็คืออโกนิมามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่มีนี่ น่าจะเป็น พันธุ์ทับทิมสยามนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่มีความรู้ก็ เม้นมาแล้วกันนะคะว่ามันใช่ทับทิมสยามไหมนะคะ ตอนแรกที่เห็นอโกนิมาในกระถางก็ย้ายไปย้ายมาหลบแดดให้นะคะ เพราะว่า กระถางนี้ตั้งอยู่หลังที่พัก ที่พักที่ทำงานที่บริษัทนะคะ เห็นเขาตากแดดนานๆก็เลยย้ายไปย้ายมาให้เข้าร่มใบเขาก็สวยขึ้นนะคะ แล้วทำกิ่งเขาหักค่ะ พอทำกิ่งหักแล้วก็เสียดาย ก็เลยเอา กิ่งของเขาเนี่ยไปชำน้ำลองดู ผ่านไปผ่านมาเขาเกิดรากค่ะ เกิดรากขึ้นมาก็เลย เอ๊ะ มันง่ายแบบนี้เหรอ การขยายพันธุ์ ของอโกนิมานะคะ พอไปศึกษา การขยายพันธุ์จริงๆของอโกนิมา เขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราลองผิดลองถูก แล้วถึงได้ไปศึกษานะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาสวยมาก สีสวยจริงๆ นะ อ่อนหวาน อ่อนหวาน ดอกนะคะ มีดอกขึ้น2ดอก กระถางนี้ก็เขาแตกกอได้ใหญ่ดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพามา ทำการขยายพันธุ์เขาลองดูนะคะ โดยการชำน้ำนะคะ การขยายพันธุ์อโกนิมาก็โดยการปักชำนะคะ ปักชำลงน้ำ ปักชำลงดิน ค่ะ ก็เลือกยอดของเขาแล้วก็ เอาไปปักชำ วันนี้จะพาปักชำโดยน้ำนะคะ เพราะว่าเคยทำมาแล้ว แล้วมันได้ผลนะคะ คือไม่ได้เก่งกาจอะไร <laughs> ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะคะ ก็ศึกษามานี่แหละค่ะ แล้วก็มาลองทำดู ประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ก็เรียนรู้กันไปพร้อมกันนะคะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใดๆทั้งสิ้นค่ะ นะคะ เรามาหักกิ่งนะคะ ใช้วิธีการหักเลย ได้หนึ่งกิ่งนะคะ ได้แล้วหนึ่งกิ่ง อโกดิมา ภาษาอังกฤษ ใช่ไหมคะ ต้องเรียกว่าม่าไหม ถ้าเรียกตามภาษาไทยอ่านตามหลักภาษาไทยก็ อโกลนีมาค่ะ วันนี้จะชำอโกลนีมา3กิ่งนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแก้วกาแฟนะคะ ที่เรากินแล้วเราก็เก็บไว้ และก็กิ่งอโกลนีมาและฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเนี่ยมาพันให้รอบกับกิ่งที่เราจะชำน้ำนะคะ พันให้แน่นนะคะ เพื่อเป็นการล็อกกิ่ง ไม่ให้ โอนเอ็นไปมา แล้วก็ฟองน้ำเนี่ยกันอากาศเข้าไปในแก้วน้ำนะคะ ใช้หลักการควบแน่นค่ะ เพื่อให้เกิดราก แล้วก็ยัดเข้าลง พันฟองน้ำกับกิ่งอโกลนีมาให้แน่นค่ะ แล้วก็ยัดลงในฝากาแฟนะคะ รูของฝากาแฟ วิธีการนี้จะทำให้กิ่งของอโกลนีมาไม่โอนเอ็น แล้วก็เป็นการป้องกันอากาศเข้าไป ในแก้วกาแฟนะคะ เป็นการควบแน่นวิธีการหนึ่ง ทำให้เกิดรากได้เร็ว เสร็จเรียบร้อยค่ะ การชำอโกลนีมานะคะ ก็รอดูค่ะว่า ประมาณ1เดือน รากเขาจะเดินหรือเปล่านะคะ ถ้าน้ำยุบก็เติมน้ำได้นะคะขยายพันธุ์อโกลนีมาแบบง่ายๆนะคะ
เป็นการขยาย
ในบ้านเรา เสร็จแล้วก็นำอโกลนีมาที่เราชำไว้นี่ไปวางบริเวณที่มีแสงแดดรำไรนะคะ ด้วยความสวยงามของใบอโกลนีมานะคะ ใช้เป็น prop ถ่ายรูปสวยๆ เท่ๆ ของพี่เสือใหญ่ได้เลยนะคะ พี่เสือใหญ่ชอบมากค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ